ครับเอาเร็วสองคันพร้อมกันเลยครับ จึ๊ก คันไหนจะโดน ทิดสรบ่แน่ใจนะครับ โอ้โห สองคันพร้อมกันเลยครับผม คันนี้ก็เอาครับ คันนี้ก็เอา โอ้โห ยังคักขนาดนี้ ยังคักขนาดนี้ ฮอดบ่พี่สิบโลบ่ เนาะ ต้องสิบโลแล้วรุ่นนี้ อู้เจ๋วครับเจ๋วเยี่ยมครับเยี่ยม <laughs> สุดยอด นี่ อันนี้น่าจะหกเจ็ดโลได้อยู่ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเจ๋วครับเจ๋วสุดยอดครับ เป็นปลาเลี้ยงนะครับน่าจะหาหกโลได้อยู่ครับผมเจ๋วเยี่ยมครับเยี่ยม สุดยอด โอเคครับ เจ๋วครับเจ๋ว เยี่ยมครับเยี่ยม ยอดครับ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมทิดสรคนอีสานพาท่านผู้ชมมาตกเบ็ดอีกตามเคยครับเมื่อนี้หมองเก้าหมองเดิมเฮาครับ กราบสวัสดีวัน อังคารที่ สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบนาทีครับผม สวัสดีตอนสายๆครับสิบโมงห้าสิบนาทีครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปน้ำกันว่ามื้อนี้ทิดสรคนอีสานจะมีแต้มมีผลงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับผม เดี๋ยวทิดสรแต่งเบ็ดแต่งหยังครับผมตามนั้นครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ทิดสรคนอีสานเจอตัวยังครับ มามามาแต้มแรกเข้ามา สอนคนอีสานขอยกเลยนะครับโอ้โหแต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม ขาวตะเพียนเข้ามาแล้วครับ แต้มแรกครับผมเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับ อีสานคนอีสานก็ได้แต้มแรกมาแล้วครับตามนั้นครับผม อีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ลุ้นกันครับ รู้ป่ะนี่ โอ้มาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ขอยกเลยครับโอ้โหนี่ครับผม ตามมาติดๆครับผม เดี๋ยวครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับผม ตามมาติดๆ นี่แหละครับ วันไหนที่บ่มี คันนี้ก็เอาครับ คันนี้ก็เอา คันนี้ก็เอาคันนี้ก็เอา ติดแล้ว ส่วนนี้ยังบ่ถึกเลยครับจังหวะนี้ โอ้ ท่านครับตัวนี้ อะไรวะ โอเคครับครับเอาเร็วสองคันพร้อมกันเลยครับ จึ๊ก คันไหนจะโดน ที่สอนบ่แน่ใจนะครับโอ้โห สองคันพร้อมกันเลยครับผม ได้เช็คตัวบ่ดอดิ นี่เถอะบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม โอ้โห อย่างมาแบบนี้เนี่ย <laughs> ติดสอนนึกว่ามันถูกสองขั้นครับที่ไหนได้เบ็ดไปของกันครับ โอเคครับตามนั้นครับเดี๋ยวติดสอนปลดเบ็ดกันครับเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ โอ้โห เจ้าครับเจ้า เยี่ยมครับเยี่ยม สุดยอดครับวันนี้ขออภัยเสียงลมนะครับลมแรงครับผม วันนี้ลมแรงเลยครับ ที่สอนก็นึกว่ามันโดนสองตัวที่ไหนได้มันโดนตัวหนึ่งครับ โอเคครับตามนั้นครับ แล้วครับเอาอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม โอ้ยเพิ่งโยนลงไปนะครับ สอนเพิ่งโยนเบ็ดลงไปนะครับ มามา อึ๊บนี่มาอีกแล้วครับผมเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ นี่แหละครับเมื่อใดที่บ่มีผู้ใดรบกวนเฮ้ย คันนี้เก่าครับ คันนี้เก่า โอ้โห ยังคักขนาดนี้ ยังคักขนาดนี้ครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้โห สุดยอด เจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมโอ้โห อันนี้เก่าครับผม โอ้โห มื้อนี้เป็นมื้อที่มันอีกตามเคยนะครับคนเป็นแบบนี้ครับผม เจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยม อุ้ย สุดยอดครับ นี่ครับผม โอ้โห เจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวที่สอนเก็บป่าครับผม ครับอีกแล้ว เรามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้โหวันนี้เป็นวันที่มันอีกแล้วครับ ถือว่าสุดยอดครับแบบนี้ เบ็ดติดซ้อนน่าจะพันกันนะครับนี่ครับ โอ้เบ็ดพันกันอีกแล้ว ที่สอนขอยกเลยครับโอ้โหที่สอนในปลาขาวตะเพียนใหญ่ครับผม โอ้โหเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ นี่ปลาขาวตะเพียนใหญ่ครับ นี่แหละครับปลาขาวตะเพียนใหญ่มันจะตัวใหญ่เกล็ดใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับผม เจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันนี่ครับผม ตามนั้นครับ ครับผม เอามาลุ้นกันครับ ว่าตัวนี้จะเป็นตัวอะไร <laughs> ปลาหมอซากเหยียบครับปากกาครับผม หรือว่าปลาตะกับครับผม โอเคครับตามนั้นครับเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันดีครับผม อีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ครับจะมาลุ้นกันครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้ นี่ พี่ซอนขออภัยเสียงลมนะครับขออภัยเสียงลม ลมแรงครับมื้อนี้ ลมแรงครับ แต่ก็บ่เป็นผลยังครับมื้อนี้เขาก็พอแต้มพอผลงานหลายแต้มหลายผลงานแล้วครับผม เจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับโอเคครับลุ้นเป็นน้ำกันนี้ครับผม โอเคครับผม ทิดสรมาเงียบโดนแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสองโมงได้แล้วครับ โอเคครับตามนั้นครับเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ ทิดสรก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมทิดสรนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ทิดสรครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กด ติดตามกด subscribe ทิดสรครับขอขอบคุณครับผม ตามนั้นครับผมคลิปนี้ทิดสรก็จะได้ไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวทิดสรเก็บอุปกรณ์ เก็บของเรียบร้อยแล้วเรามาเบิ่งผลงานกันครับวันนี้ทิดสรกับพ่อได้กับเขาอยู่ครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวทิดสรเก็บของกันครับ โอเคครับผมทิดสรได้เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม วันนี้ทิดสรก็มีแต้มมีผลงานอยู่นะครับ ทิดสรได้ปลาขาวตะเพียนเจ็ดแต้มครับ ปลาหมอสร้างเหยียบหรือปลากานะครับหรือปลาหมอตะกับครับ สองแต้มครับผม ทิดสรก็ได้กับเข่าอยู่ครับ นี่ ตามนั้นครับผม ผู้ใดมักผู้ใดถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิดสรน้ำในเด้อครับผม คลิปนี้ทิดสรก็จะได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับป้อนคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผมผลงานของทิดสร นี่ คลิปนี้ทิดสรจะได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพอนคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ